หนูหนา พี่ไม่ต้องตะไบของหนูให้บางนิดนึงเล็บมันจะได้ไม่กด บางทีอ่ะเราอ่ะไม่ได้เป็นเล็บขบหรอกแต่ว่าพวกเศษขี้ลงขี้เล็บมันเข้าไปมันเลยทำให้เราอึดอัดแล้วเราก็เจ็บแล้วหนูอาจจะไปตัด หนูเขี่ยทำความสะอาด นี่หนูมาเองหนูบอกพ่อแม่มาเนี่ย หนูเรียน
บอกครับ
อ๋อใช่ไหมยังเด็กอยู่ใช่ปะอายุเท่าไหร่เนี่ย
15
อ๋อ เนี่ยค่ะหนูเขี่ยทำความสะอาด เขี่ย ที่เป็นขี้เล็บ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้หนูช็อตมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เล็บหนูหายไปเลยตรงนี้ก็ดีนะ ตรงนี้มันเป็นขี้เล็บเราก็เอาตรงขี้เล็บออก นี่หนูช็อตมาเท่าไหร่เนี่ยหรอ
1,500ครับ
ฮะ
รวมหาเป็น1,500
1,500
ช็อตประมาณ5รอบเลยครับ
อ๋อช็อต5 รอบ
ข้างนี้ครับ
ข้างไหน5 รอบ
ข้างที่เพิ่งตัดอะประมาณช็อตหลัก3รอบครับข้างนั้นก็เป็นเหมือนกัน
อันนี้หนูก็ไม่เป็นนะคะลูก
ครับ
แต่ว่าตัดแต่ง พี่เอื้อมตัดแต่งให้ เนี่ยค่ะที่มันเป็นเนี่ยขี้เล็บ อันนี้มันเป็นเล็บตาย หนูกลัวใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยหรอ ทำความสะอาดซอกซอก เห็นไหมบางทีเป็นขี้เล็บมันไม่ได้เป็นเล็บหรอก เนี่ยหนูก็ไม่เจ็บละสะอาดด้วย ข้างนั้นนะหนูต้องคอยเอาสำลีเข้าไปยัดนะ แล้วหนูจะได้หาย
โอเคครับ
สะอาดละ